สวัสดีค่ะ คุณเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของผิวหน้าอยู่บ้างไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ ความหมองคล้ำ ใช้ครีมมาก็เยอะ พอหยุดใช้ก็กลับมาเป็นอีก เพราะว่าฝ้าบางชนิดไม่สามารถหายได้จากการทาครีม ต้องรักษาจากภายในสู่ภายนอก และนี่เลยค่ะ วิตามินสลายฝ้ากระจุดด่างดำ Grape Seed Oil Plus Avocado Oil ของ Auswellife ผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย มั่นใจได้เลยนะคะ พอผลิตจากโรงงานยาอันดับหนึ่งของออสเตรเลีย มีเลข ที จี เอ แบบทะเบียนยา มีเอกสารรับรองทั้งอย.ไทยและอย.ของออสเตรเลีย ไม่มีผลข้างเคียง ช่วยในเรื่องการรักษาฝ้ากระผิวหมองคล้ำไม่สดใส จุดด่างดำ และลดการอักเสบของผิว ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระฝ้าแดด ฝ้าฮอร์โมน ฝ้าหลังคลอด บุ๋มลองและพิสูจน์มาแล้วเห็นผลจริงค่ะ อะไรดี บุ๋มก็ว่าดี เห็นผลชัดอย่างแน่นอน รักษาฝ้าจากภายในสู่ภายนอกอย่างตรงจุดที่สุดค่ะ